วันนี้นะครับพี่ดรีมอยู่ที่ Profender Thailand นะครับนะฮะโรงงานผลิตโช๊คใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ครับ โหแม่งโคตรเนียนเลยว่ะ แม่งขับออกมาไม่เนียนจริง มันลูดไปเลยว่ะพี่ เฮ้ย
สนุกที่ดีเลย
เฮ้ยสนุกว่ะ เราต้องหารถลุยป่าเขาบ้างแล้ว อันนี้รถเฮียเลยป่ะ อันนี้รถเฮียใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
รถบริษัทเลยครับ ออกมาเพื่อการนี้เลยครับ อาร์ แอนด์ ดี โดยเฉพาะ
อ่าต้องอย่างนี้ครับ เจ้าของแบรนด์ Profender ครับ ซื้อรถทุกรุ่นครับ
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเนี่ยน่าจะสบาย
ร้อยสี่สิบ โอ้ ดูดเข้าไปเลยฟ
โยนเข้าไปครับเลี้ยงพวงมาลัยเลยครับ
ู
โอเคนะฮะอันนี้
โชคที่ดีมันไม่ใช่โชคที่นุ่มที่สุด หรือโชคที่ดีมันไม่ได้ว่าเป็นโชคที่ขับ high speed และดีที่สุด
ครับ
โชคที่ดีคือโชคที่เหมาะกับเราที่สุด พอบอกโชคคนไทย โอ้โชคคนไทยต้องหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ คือถ้าโชคดีๆเนี่ยมันก็ต้องมีราคาที่จะต้องจ่าย ซึ่งถ้าคุณต้องการโชคที่ใช้ดีระดับเนี้ยถ้าเป็นโชคนอกคุณจะต้องใช้เงินประมาณสักหกหมื่นกว่าบาท เจ็ดหมื่นกว่าบาท มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ กับแบรนด์ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ เราก็ต้องมาทดสอบก่อนที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็เก็บไว้เป็นข้อมูล เก็บไว้เป็นประสบการณ์เพื่อให้ถ่ายทอดกับคนใช้รถครับ วันนี้เราจะมาทดสอบรถ สาม รุ่นด้วยกันนะครับก็จะมี Tesla Model Y ที่ปรับปรุงสเปคใหม่ เพื่อให้เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในย่านความเร็วสูง เพราะว่าของเดิมที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะย้วยจะโยน แล้วก็ Profender fit z เนี่ยเข้ามาแก้อาการตรงนี้ได้ดีมากๆ แต่บางท่านครับที่เป็นคนชอบขับรถในความเร็วสูงชอบใช้ performance ของรถนะครับอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังนุ่มและยังย้วยจนเกินไป เขาก็เลยปรับปรุงสเปคนะครับเป็นสเปคสปอร์ตสำหรับ Tesla Model Y สายซิ่งนั่นเองนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง Everest สำหรับ Ford Everest เนี่ยที่เราติดตั้งกันในปัจจุบันก็จะเป็นตัว Profender oem สองจุดห้า ตอนนี้เขาปรับปรุงมาใหม่ครับอยากให้เหนือชั้นขึ้นไประดับ จริงๆแล้ว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า มันก็ดีอยู่แล้วนะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าจะเหนือชั้นขึ้นไปอีกครับจะเป็นตัว Profender ทรี Way ครับ ปรับ สาม ทิศทางเลยทีเดียวฮะ เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดการขับขี่ได้ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นแน่นอน แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับ สุดพิเศษอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาอยู่และอีกไม่นานครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Alphard Vellfire สี่สิบ จะได้โชคที่ทดสอบในถนนเมืองไทย เป็นแบรนด์ที่คนไทยได้ทำการ develop เพื่อให้คุณได้ใช้โชคคุณภาพสูงในราคาที่เอื้อมถึง นั่นก็คือ Profender fit z นะฮะสามรุ่นด้วยกัน วันนี้ที่เราจะทดสอบกันนะครับส่วนสมรรถนะการขับขี่ของแต่ละคันเป็นไงครับ ติดตามกันต่อครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ อยู่กับพี่ชัย Profender เช่นเคย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า เมื่อเรามีการ develop แล้วก็พัฒนาโช้ครุ่นต่างๆนะ
ครับ
พี่ชัยก็จะ ส่งข่าวมาพี่ดรีมครับ ขออนุญาตมา test หน่อยครับ
ฝากไปกับนกพิราบสื่อสาร
เพื่อเก็บรายละเอียดแล้วก็เก็บ Data ต่างๆ แล้วก็
ครับ พัฒนาเนาะ
แชร์
อ่า
sharing กันว่าโอเค เพียงพอหรือยังดีหรือยัง
ครับ
นะฮะเวลาเพื่อนๆเอาไปใช้งานจะได้ตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคันแรกที่เราทดสอบกันก็จะเป็น Tesla Model Y นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว fit z ที่ปรับสเปคมาใหม่ สเปคสปอร์ต
อ่าใช่ในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นคนที่ติดความรวดเร็วแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า
ก็เลยทำเพิ่มซีรีส์นี้เข้ามา
ใช่
อ่าเป็นสเปคสปอร์ตสเปคสปอร์ตนะครับ
ใช่ ก็ต้องเท้าความก่อนว่าสำหรับตัวสเปค
ครับผม
standard สเปคปกติของ fit z ที่อยู่ใน Model Y ผมว่ามันถือว่าเป็นตัวจบเลยนะ คือใช้ดีอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเป็นคนที่ใช้งานทั่วไปเนี่ย คือมันนุ่มแทบจะเท่าเดิมเลย
ครับ
และลดเรื่องอาการโคลงเคลง ลดอาการ body roll แถวสองเนี่ยชัดเจนมากว่าดีขึ้น
อ่า อ่า
แต่มันอาจจะยัง ไม่ถูกใจสายซิ่ง
อ่า
อ่าก็เลยเกิดสเปคนี้ขึ้น
มันมีมันมีอ่าก็เลยมีเกิดสเปคนี้ขึ้นมาอย่างที่พี่ดีมบอกเนาะ
อ่า เพราะจริงๆแล้ว รถหลายๆรุ่นในปัจจุบันนะ มันก็จะมีหลากหลายโมเดล เช่น Tesla Model Y มันก็จะมีตัว Long Range ตัว Performance ซึ่งแรงม้ามันแตกต่างกัน บางคนที่เขาใช้รถเนี่ย เขาไม่ได้เอามาใช้ Daily Use อย่างเดียว เอาไว้ซิ่งด้วย
อ่าฮะ ครับ
อ่า โดยเฉพาะแบบรถที่เป็นตัว Performance เนี่ย บางทีเขาบอกว่า เฮ้ย ผมซื้อตัว Performance มา ผมไม่ได้เน้นนุ่ม ผมอยากให้มั่นใจ อยากจะขับขี่ในสปีดความเร็วสูงเข้าโค้งเนี่ยให้มั่นใจที่สุดเลย
ครับ
ก็เท่าที่ถามวิศวกรที่
ครับ
ออกออกแบบโช้คตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่า เราก็ มันปิดยังไงวะ อ่ะปะ
ลองดูนะ โอเคไม่ใช่หนักกว่าเดิมอีก
ไม่ใช่ ซึ่งทางวิศวกรผู้พัฒนาโช้คตัวนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ปรับค่า K สปริงใหม่พี่
ครับผม
แต่เป็นการเซตระบบวาล์วภายในให้มีความกระชับจิกยิ่งขึ้นอ่า
อ่า
สัมผัสแรกนะเมื่อกี้ขับออกมาจากโรงงานนะพี่
ครับ
ถ้าเทียบกับสเปคก่อนหน้านี้ถือว่าตึงกว่านิดนึงอ่าแน่นมากขึ้น
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบนุ่มนะ คุณก็ใช้ตัวสเปค standard แต่ถ้าคุณแบบสาย performance อ่ะให้เข้าใจว่าเมื่อโช้คเขาเซ็ตมาเพิ่มความหนึบมันก็จะต้องมีบ้างที่พอเวลาเจอถนนคอนกรีต มันอาจจะแบบสะเทือนขึ้นเล็กน้อย ไม่ได้บอกว่ามันกระด้างนะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเทียบกับสเปค standard เรารับรู้
เพราะว่าอย่างพี่ดีมเองเนาะหน้างานพี่ดีมรับรถรุ่นนี้เยอะมาก
ความรู้สึกได้นิดหนึ่งใช่ใช่ ใช่
อ่า
ซึ่ง Model Y เราก็ใส่มาค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะนั้นเวลาเรา test เนี่ย คือถ้าเป็นตัว Spec Standard เนี่ย เจอถนนคอนกรีต เจอถนนที่มีรอยต่อเนี่ย คือมันรูดสบายเลยนุ่มนวลสบาย
ครับ ครับ
แต่เนี้ยคือเขาทำสเปคมาเพื่อคนขับรถเร็ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องขับรถเร็วนิดนึงพี่
อ่า แต่ก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ยังสามารถปรับ
<laughs> ครับ ใช่
หนืดได้อย่างเดิม
ตัวนี้ปรับนุ่มแข็งได้สิบหก
ระดับ
ระดับซึ่งตอนนี้เราปรับอยู่ค่าประมาณสัก
ใช่ เบอร์เจ็ด
เจ็ด อ่า
เกือบกลางแต่ยังไม่กลางอ่า
ใช่ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวโดดคอสะพานนิดนึงครับ
ไปครับ
โอ้ยมันลูดไปเลยว่ะพี่
ไปครับ
มันลูดไปเลยว่ะพี่ เฮ้ย แม่งนิ่งว่ะ
เออ ไปเลยครับ ไปต่อครับอยู่ที่ฝาท่อนะครับผม
โอ้โห
พี่เมฆแบบขออีกที <laughs> เดี๋ยวเรากดอีกที
อ่ะเมื่อกี้ออกมาจากโรงงานนะ
อ่าฮะ
รู้สึกว่ามันตึงขึ้น
ครับ
ถ้าคนติดนุ่มเนี่ย
อ่าฮะ
จะอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ชอบ
อ่า
แต่อย่างเราเราเป็นคนขับรถเร็วแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยโช้คโช้คที่มันมี performance สูงเนี่ย
ครับ
ตึงระดับเนี้ยรับได้ไม่ได้กระด้าง
ครับ ครับ
แต่เมื่อใช้ความเร็วเมื่อกี้
งง งง ครับ
ไม่ต้องอวยเลย
อ่าฮะ
ดีกว่า fit z สเปคปกติ นี่ขนาดปรับยังไม่ถึงกลางนะพี่
อ่ายังไม่ถึงยังไม่ถึง
เมื่อกี้ความเร็วแบบประมาณร้อยร้อยหกแล้วเข้าโค้งเมื่อกี้ไม่ยกเลย
ไม่ยกเลยครับ
อ่า
แต่มีฝาท่อด้วยซ้ำ
อ่า สมแล้วที่เป็นสเปคสปอร์ต คือมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้ความเร็วสูง
ก็ต้องเรียนก่อนนะพี่ดิมนะว่าในรอบต่ำเองมันไม่ได้แย่นะ
ครับ ไม่ได้แย่
มันไม่ได้แย่เลยนะ
เราเทียบเฉยๆ เราเทียบกับ
เออ
fit z ไอตัวสเปคปกติเฉยๆว่า
อ่า อยู่ที่ character คนขับแล้ว
อ่าใช่ ถ้าคุณ character เนี่ย คือ range คุณกว้างอ่ะ แต่คุณคุณชอบขับรถเร็ว ชอบใช้ high speed อ่ะ
อ่า
แล้ว Tesla Model Y เนี่ย body มันใหญ่น้ำหนักมันเยอะอะคือคุณก็ตอบโจทย์กับโช้คตัวนี้เลย
ครับซึ่งถนนที่เราทดสอบนี่ก็เป็นคอนกรีตเนาะเป็นคอนกรีตอ่ะ
ถนนคอนกรีตอ่ะเอา
ผมว่ามันน่าจะแย่ที่สุดในต้น
อ่า
พื้นเพของถนนที่เราใช้งานกันแล้วนะอยู่แล้ว
ใช่เพราะบางทีถ้าเป็นถนนยางมะตอยลาดยางเนี่ย โช้คอะไรก็ได้ขับดีเพราะว่ามันเรียบ
อ่าใช่ถนนดำใช่ถนนดำขับดี
<laughs> ใช่ แต่ถนนอันนี้คือถ้าโช้คไม่ดีเนี่ยมันเอารู้เรื่องเลยอ่ะ
มันเหนื่อยเลยอ่ะเหนื่อยเลยแหละ
อ่าสำหรับตัวผมนะผมชอบนะพี่
อ่ะ
ผมชอบตัวนี้มากกว่า fit z ปกติอะรอบเนี้ยเขาปรับปรุง ปรับปรุงเนี่ยเขาไม่ได้เอามาแทนรุ่นปกตินะ
ครับ
เขาเพิ่มสเปคสำหรับคนที่ชอบขับรถเร็ว
อ่า เขาเรียกอะไรเพิ่ม section เข้าไปอ่าอีก
ใช่
section หนึ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ
อ่า ใช่
ความเร็วในรถของเทสลา
ใช่ อ่าเพราะต้องบอกอย่างนี้ว่าโช้คที่ดีมันไม่ใช่โช้คที่นุ่มที่สุด หรือโช้คที่ดีมันไม่ได้ว่าเป็นโช้คที่ขับ high speed และดีที่สุด
ครับ
โช้คที่ดี มันคือโช้คที่เหมาะกับเราที่สุด อ่า มันไม่มีทางที่จะทำให้โช้คที่แบบความเร็วต่ำนุ่มที่สุด
อืม
และความเร็วสูงนิ่งที่สุดมันไม่มีโช้คตัวไหนทำได้
อ่าฮะ
แม้ Profender จะออกแบบโช้ค fit Z มาใน Model Y ได้ดีแค่ไหน สุดท้ายคือถ้าคนชอบ high speed เขาจะยังติอยู่ว่าน่าขอนิดนึงได้ไหมอ่ะ
นิดนึงนิดนึงอ่ะ
อ่า
อ่ะ
นี่แหละ
เราก็ตามใจเราก็เป็นคนตามใจซะด้วย
นี่แหละ บอกเลยนี่แหละ
ครับ
fit Z ใน Model Y สำหรับสายซิ่งอ่ะถามถามคนนั่งมั่ง คนนั่งเป็นไง เมื่อกี้พอขึ้นความเร็วสูงก็เป็นไง
ดีเลยไม่ ไม่ เด้งไม่ เวียนหัวมันจะไม่ไม่โยกอย่างนี้ตาม
ราคาพี่ราคาเป็นไงตัวนี้
ราคาเท่าเดิมครับ
ราคาเท่าเดิม
สี่หมื่น
สี่หมื่น
ห้าพัน บาท
โอเคเอาเป็นว่าคันแรกผ่านไป Profender fit z Model Y Spec Sport ครับผม โหตัวนี้ นักซิ่งครับคุณต้องโดนครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปว่ากันที่คันต่อไปครับผม นี่หน่อยดิโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อ๋อ
เอาด้วยเหรอ
เอาด้วยครับ
โอ้โห อ่ะรอเลยรอเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้รถยุโรปก็ปีนี้ทาง
อ่า
Profender เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็ไม่ได้ปล่อยกลุ่มตลาดตรงนี้ไป
อ่า ครับ
กำลัง develop อยู่ใครที่สนใจโช้คดีๆสักชุดหนึ่งราคาก็คาดจะว่าน่าจะอยู่ใน rate ประมาณเลขสี่นี่แหละนะ
ก็เอาว่าราคาจับต้องได้แล้วกันอ่าราคาจับต้องได้แล้วกัน
อ่ะ นะ ใช่ ประมาณนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ เอฟ ซี พี่ดีมน่าจะเยอะอยู่นะครับสำหรับ จี ยี่สิบ ราคารถมือสองตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะพี่
เท่าไหร่พี่
พี แอล ซี ไอ ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณล้านต้นๆใครที่เจ็บช้ำจากรถ อี วี แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ารถยุโรปมือสองราคาโคตรดี
เป็นทางเลือกที่ดี
ใช่ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยรุ่นนี้คือค่อนข้างจะแข็งช่วงล่างโช้คแข็งเปลี่ยนยางชุดหนึ่งเปลี่ยนล้อหน่อยก็ได้
เปลี่ยนล้อต้องล้ออะไรฮะ
ร้าน Racespec เนี่ยแหละมีหมดมีทุกงบ <laughs> แล้วก็โช้คอีกสักชุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวรอเลย
อ่ะ ก็จะรอกับ Profender ครับ
ใช่
นี่เลยยูโร
อ่ะนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราคันต่อไปเรา test คันไหนพี่
Everest ครับผม
Everest three way
ไปครับ ไปครับ
ไปกัน
สนาม
โอ้แม่งโคตรเนียนเลยว่ะ มันขับออกมาแม่งเนียนจริงนะนุ่มชิบหายเลย เออโช้คแม่งโคตรนุ่มเลย อ่ะหนึ่งสองสาม
อ่าไปครับ
มาครับคันต่อไปครับ Everest Next Gen
อ่าขวัญใจมหาชนอ่า
ทำไมพี่ oem สองจุดห้า มันขับดีไม่พอ
ดีไม่พออยากจะขอเพิ่ม
โอ้
<laughs> ก็จัดให้แจ่มๆครับกับ
โห
T-Way นี่ต้องบอกว่าสเปค T-Way มีทั้ง standard ด้วยแล้วก็โหลดด้วยก็มีนะครับทำมาสำหรับขวัญใจพ่อบ้านสายโหลดสายซิ่งนะครับ
อ่า อ่า ปรับ three-way สามทิศทาง
สามทางเลย
ถนนทางเรียบเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันดีอยู่แล้วแหละ
อ่าฮะ
งั้นขอเป็น
ออฟโรดหน่อยอ่า
อ่าถนนออฟโรดไปเลย
ออฟโรดหน่อย
อ่า
ไปครับ ผมก็จับหน่อย
อ่า
<laughs> อ่าไปครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้ย รู้เรื่อง ต้องก่อนว่า พี่ขับ First Impression เป็นไงพี่ดิม
มันนุ่มพี่มันนุ่มอยู่แล้วนะ
เออ
ก็ต้องบอกอยู่ว่ามันนุ่มอยู่แล้วแต่ก็คือ เรารู้เลยว่า รถอย่าง Everest เนี่ยเป็นรถที่ต้องไปได้ทุกที่อ่ะเออแล้วเมื่อใส่แบบ three way คนนี้คือแบบมันนวลมากเลยนะ
มันละมุน
เออ
มากยิ่งขึ้น
ก็ดูดิดูถนนดิเอาดูถนนนะ
เออ ดู มันดีตั้งที่ไหนล่ะ
แม่งยังนุ่มอยู่เลยอ่ะแม่งขับไปต้องดูตอไปด้วยเนี่ย เฮ้ยแม่งแจ๋วจริงอ่ะพี่
นี่ร่องน้ำเป็นอะไรที่มันแบบร่องใหญ่ๆด้วยนะ
อ่า อืม
ร่องใหญ่ๆ แต่กลายเป็นว่าห้องโดยสารก็เงียบแล้วก็ความโคลงเคลงน้อยมาก
อ่า
ได้ความนุ่มแต่ว่ายังกระชับอยู่
เต๋าเป็นไง
นุ่มแล้วก็เด้งคืนนิ่งๆ
อ่ะก็ต้องบอกว่าสำหรับโช้คตัวนี้ก็ ที เว เนี่ยก็คือ
ครับ
ขาย้อนก่อนนะปกติแล้วโช้คเราต้องปรับได้ขาย้อนถูกไหมพี่ rebound ปรับได้แปดระดับก็คือทั่วไปแต่ไฮไลท์ตัวนี้
เขาเรียกอ่า แปด อ่า ใช่
อยู่ที่ว่าปรับขายุบได้และขายุบของเขาเนี่ยมีแบบ
ใช่
low speed กับ high speed
High speed อ่า อ่า high speed เนี่ยให้มาสามเบอร์คือไม่ได้ยุ่งไม่ต้องยุ่งยากในการปรับ
อ่า อ่า
เล่นง่ายแล้วก็ส่วน low speed เนี่ยให้มาถึงสิบหกเบอร์
สิบหกเบอร์
เพียงพอแน่นอน
โอ้
ทุกการขับขี่ผมบอกเลยแม่งดีมากสังเกตไหมครับนั่งเนี่ยถนนเนี่ยไม่ได้ดีนะ
โห ถนนบอกแล้วเอา
ไม่ได้ดีเลยนะ
ภาษาบ้านเราก็ต้องบอกถนนคนพี่
การคงตัวสังเกตไหมครับว่ามันน้อยมาก
แม่ แม่ แม่
สนุกเลยอะสนุกที่ดีเลย
เฮ้ยสนุกว่ะเราต้องหารถลุยป่าเขาบ้างแล้ว
<laughs>
เออคือเมื่อกี้
เนียนมากแน่นอน
ทางคอนกรีตบอกเลยว่าโอ้โห
ครั้งแรกที่ขับออกมาใช่ไหม
เมื่อกี้บอกเลยเมื่อกี้ยังยังไม่ได้อัดคลิปเนี่ย
สนาม
โอ้โหมันโคตรเนียนเลยว่ะ มันขับออกมามันเนียนจริงนะนุ่มชิบหายเลย เออโช้คมันโคตรนุ่มเลยบอกพี่เลยว่าโอ้แม่งนุ่มจังวะ เออมันนุ่มจริงนุ่มอย่างกับรถเก๋ง
เออเหมือนรถเก๋งรถเก๋งใช่
อ่านุ่มเหมือนเอส ยู วี
อ้าว
อ่า
ใช่
พอเข้าทางแบบแย่ๆ ถนนแบบออฟโรดแบบนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าไปเนียนๆเลยอ่ะอันนี้อยู่ในขั้นตอนการทดสอบนะเพื่อนๆ
ครับ อ่า
นะครับแต่บอกเลยว่า
เร็วๆนี้ครับไม่นาน
อ่ะจากประสบการณ์นะ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ว่าดีแล้วไอ้นี่แม่งแบบขับแล้วเนียนขึ้นอีกอะ
จุกๆเลยแบบแต่แบบ
ราคาพี่ราคาเป็นไงราคาตัวนี้
ราคาอาจจะเพิ่มกว่าเดิมกับ สองจุดห้า นิดนึง
อ่ะฮะ
อ่าแต่พี่ดูผมประมาณที่เนี่ย
โอ้
พี่ดีมการันตีอ่ะพี่ดีมเป็นคนขับอ่ะ
ใส่ได้ไหม วี หก วี หก ตัวนี้
ได้ครับได้ได้ได้
ได้เหมือนกันโอ โอเคอะเพื่อนๆที่เป็นสายฟอร์ดนะ Everest Next Gen บอกเลยว่าไม่แพ้โช้คนอกที่เป็นแบบตัว High End ใครที่บอกเฮ้ย โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ยังตึงไปหน่อยนึงโอ้โหตัวนี้แม่งตึงบอกเลย เดี๋ยวว่ากันที่คันต่อไปครับ
โอเคฮะ
อ่าคันนี้คือแบบ ไฮไลท์นะครับสำหรับทางเราเลยนะฮะสายครอบครัว
ครับ
สำหรับ Toyota Alphard สี่สิบ
ไปครับ
ครับผม เพราะผู้บริหารเขาจะไปนั่งหลังสุดอยู่แล้วถูกปะล่ะ
แล้วถ้าหากคนนั่งเป็นแบบพี่ไทยไงตัวเบลอกว่าจะเข้าได้ไง
<laughs> ถ้าเรียบร้อย
ผมต้องตีตัวนอนผมจะไม่นั่งเด็ดขาดผมจะนอน
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หน้องครับ โอ้โหขอบคุณมากครับเฮียเป็นเกียรติมากเลยครับได้ได้ขับรถให้เฮียนั่ง <laughs> ตอนนี้กำลังทดสอบ
โอ้โหได้ได้ลองครับ
Profender fit z ใน Alphard Vellfire สี่สิบ อยู่ใช่ไหมครับเฮียสเปคตัวนี้เป็นยังไงบ้างไงพอพอเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ก็จะจะเซตให้แนวแบบเน้นเอาไปนุ่มแล้วก็หนึบคือยังยังในเมืองก็ยังให้นุ่มไว้มีความนุ่มอยู่
อ่า
แต่เวลาเราใช้ความเร็วสูงเนี่ยก็ เรียกว่า control รถได้อยู่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเนี่ยน่าจะสบาย
อันนี้รถเฮียเลยป่ะอันนี้รถเฮียใช่ไหม
ใช่ครับใช่รถบริษัทเลยครับ ออกมาเพื่อการนี้เลยครับ อาร์ แอนด์ ดี โดยเฉพาะ
อ่าต้องอย่างนี้ครับ เจ้าของแบรนด์ Profender ครับ ซื้อรถทุกรุ่นครับ
พี่ดิมเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
รถรถกับทุกรุ่นเหมือนกันจริงๆรถเดี๋ยวต้องออกทางซ้ายครับ
พี่ดิมเลี้ยวซ้าย
อ่าเขาเรียกว่าเป็นการไม่เอาเปรียบผู้บริโภคครับ ไม่มีการมโนสเปค แล้วก็คาดคะเนแล้วก็อยู่ดีก็ผลิตโช้คออกมาทำการ อาร์ แอนด์ ดี จากตัวรถและกว่าจะออกมาแต่ละรุ่นเนี่ยโหบอกเลย ไม่ต้องแปลกใจว่าในรอบแบบปี สอง ปีที่ผ่านมา Profender ประสบความสำเร็จมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะครับ เราไม่ต้องมานั่งคุยกับลูกค้าเยอะ เพราะว่าติดตั้งไป setting เสร็จปุ๊บลูกค้าโอเค happy ใช้งานยาวๆ ที่สำคัญบอกต่ออีก อันดับแรกเลยคุณภาพโช้คดีเนี่ยเสียงบอกต่อของลูกค้าเนี่ยก็จะดีตาม เมื่อติดตั้งลงไปในคันสองคันเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นคือลูกค้าก็จะบอกกันเอง
คือตั้งใจทำผลิตภัณฑ์แบบดีที่สุดอะที่เรามีอะไรที่เรารู้เนี่ยเราจะจัดเต็มใส่ให้ให้เต็มที่เลยให้มันดี
ครับผม ครับ อ่า
ก็ก็เลยต้องส่วนใหญ่ก็ต้องออกรถใหม่มามาทดสอบกันจริง ๆ เลย
นี่ขับมานี่ รู้สึกเลยว่าแบบ มันมันเนียนมากครับ ตัวนี้เป็นตัว Executive Lounge นะ จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะหน่อย
ใช่เป็นเป็นไฮบริดด้วยครับ
อ่าไฮบริด มาเป็นไง เอาไหมล่ะ อะไรล่ะ
เปลี่ยนไปเป็นแบบ
ฮะ
เปลี่ยนเป็น
ขายเอาผาดไป
สายเฟอร์รารี่
โอ้โห ทุย
ได้หลายคันเลยนะเอาผ่าน
ได้เอาผาดอะไรกันเลย พี่ชัยเป็นไงพี่ชัย
ได้ไหมข้างหลัง
ข้างหลังมันจะได้ความกระชับครับ
อ่า
กระชับได้ความกระชับ
คือโมเดลเนี้ยเดิมรถเดิมนี่เขาทำมาน่าจะกระชับกว่าโมเดล
ใช่
ครับ
แต่ก็เมื่อใช้ความเร็วสูงมันก็ยังมีอยู่บ้างนะใช่ใช่
มีการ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 โค้ง
สิ่งสำคัญที่คนใช้รถตู้เขาจะต้องซีเรียสคือความเร็วสูงอ่ะโอเคมันนิ่งขึ้นได้ก็จริง แต่ความเร็วต่ำเนี่ยกระด้างขึ้นไหม อันนี้คือ
ใช่
คนใช้รถครอบครัวอย่าง Alphard Vellfire เนี่ยเขาจะซีเรียส ซึ่งนุ่มจัดบอกเลย เราไปเจอตอนใช้ความเร็วบน
ใช้ความเร็วบนถนนกับ
ถนน อีกหนึ่งอีกหนึ่งรอบเพื่อนๆไป จะบอกนะยังไม่ได้ลองเลยพี่ชัย
ไม่มีใครได้ลองเลย
อะไร
ยังไม่มีใครได้ลอง
อะไร
ไม่มีใครได้ลองเลย
อ่ะเอายัง โอเคหลังจาก เฮียหน่องนะครับ พาเราไปลองพี่ชัย ผมน่าจะเป็นคนแรกนะพี่ที่ได้ลอง ซึ่งรถคันนี้เป็นรถส่วนตัวของเฮียหน่องนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปใช้ความเร็วกันบนถนนกันหน่อยดีกว่า Alphard Vellfire สี่สิบ เนี่ยมันกลายเป็นว่าความเสี้ยนล้วนๆ รถแบบเดิมๆ แล้วรู้สึกว่าหงุดหงิดคุณก็ต้องเปลี่ยนล้ออ่าเมื่อเปลี่ยนล้อมันต้องมาพร้อมการโหลดจัดส่ง
ครับ
ซึ่ง Profender ก็กำลังทำการบ้านให้กับเพื่อนๆอยู่ เพราะว่าค่าตัวของโช้คตัวนี้ก็แน่นอนครับน่าจะไม่ได้แตกต่างจากตัว Alphard Vellfire สามสิบ ก็น่าอยู่ประมาณสัก สี่หมื่น กลางๆมาครับได้เวลา เดี๋ยวเราโดดเข้าสะพานกัน
นะฮะ สิ่งที่เราลองกันเนี่ยมันคือมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงนะที่เราลองกันเนี่ยมันคือมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงนะโอ้โห โอ้ ผมขอหลับต่อเลยได้ป่ะครับโอ้โหเป็นถนนที่ทุกท่านอ่ะถ้าใช้บนถนนยังไงต้องเจอแบบนี้อยู่แล้ว
นี่มัน เออ อ่า อันเนี้ยฝาท่อ
ที่เรามาลองกันให้วันนี้ นะครับ
นี่ฝาฝาท่อ เนี่ยรถตู้เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณนี้แหละพี่ประมาณสักร้อย
อืม ร้อยนิดนิด
ร้อยยี่อะไรเงี้ย
ร้อยบวกบวกอ่าร้อยบวกบวก
ซึ่งมันโอ้โห
ความ มัน perfect นะมันรู้สึกมันฟินนะเวลาแบบ
อ่าอ่าอ่า
เดินทางมีความสุขในการเดินทางอะ
เนี่ย
ครอบครัวนั่งกัน
โช้คชุดเดียวเนี่ยรู้เรื่องเพราะว่าเขาเซ็ตช่วงล่าง gen นี้มาดีอยู่แล้วการโหลดประมาณสักนิ้วหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็น step ที่แบบจัดทรงให้สวยงามขึ้น
ให้กระชับขึ้นอ่า
ใช่แล้วก็บรรทุกคนเต็มคันได้เหมือนเดิมใช่
ใช้ได้จริงด้วยอ่าสวยและใช้ได้จริง
อ่าเพราะนั้นคือการแต่งเนี่ยก็ต้องอย่างเงี้ย Alphard Vellfire เนี่ยมันมีสองแนวทางการแต่งพี่แต่งโชว์
ครับ อืม
ก็คือแบบ
แป๊กเลยแป๊กเลย
โหลดแป๊กๆเลยหรือใครจะไปใส่ถุงลงถุงลมเนี่ยก็คือนั่นคือการแต่งโชว์
อ่า สไตล์ไว้ว่ากันไป
อ่าแต่ส่วนมากเชื่อได้ว่าบ้านเราเนี่ยแต่งใช้เพราะฉะนั้นคือถ้าเราจะแต่งแล้วแบบเน้นใช้ด้วยเดินทางจริงไม่จุกจิกกันนี่เลยโช้ค Profender ชุดหนึ่ง นกพันรอบมันไม่เปลี่ยนเกียร์ให้เราอ่ะร้อยสี่สิบ โอ้
อืม
ดูดเข้าไปเลยฟ
โยนเข้าไปครับเลี้ยงพวงมาลัยเลยครับ
ู
โอเคนะฮะอันนี้
ถามว่ารถตู้เนี่ยบางทีเนี่ยแหละคือความเร็วถ้าคนขับเร็วเนี่ยก็จะเร็วอยู่ประมาณเนี้ย
มันก็ อ่าฮะ
เนี่ยประมาณสักร้อยสี่เนี่ยถือว่าเร็วแล้วแต่ของเดิมมันจะมันจะโยนกว่านี้
ครับอืม ครับ
อันเนี้ยคือมันมัน มันดูดถนนไปเลย
โอ้โห
ดูดิ
เมื่อกี้มือเดียวนะ
พอเรารู้ว่ามัน control ได้พี่มันไม่เครียดตอนนี้ Profender เนี่ยทุกๆปีพัฒนาวิศวกรรมในโช้คของเขาโช้คดีขึ้นทุกๆปีมีการ
ครับ
อาร์ แอนด์ ดี ทำให้โช้คเนี่ยใช้งาน smooth ขึ้นตลอดเลยเป็นความรู้สึกส่วนตัวเลยว่าแบบต้องยอมรับว่าแบบ Profender เนี่ยทำให้ผู้ใช้รถอย่างเราเนี่ยรู้สึกว่าเข้าถึงโช้คคุณภาพสูงได้ในราคาที่แบบ
ได้ง่ายได้ง่ายขึ้นนะ
เออในราคาที่แบบยุคเศรษฐกิจแบบนี้พี่มันไม่ได้ราคาสูงเกินไปกับคุณภาพที่มอบให้คือลดราคาเนี่ยเกือบห้าล้านนะพี่แต่โช้คราคา
ได้ง่าย อืมฮึ
สี่หมื่น กว่าบาทมันก็ถือว่าสมเหตุสมผล
มันยังมันยังไม่ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยมัน
ใช่เพราะหลายคนเนี่ยคือย้ำเสมอพอบอกโช้คคนไทยโอ้โช้คคนไทยต้องหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับคือถ้าโช้คดีๆเนี่ยมันก็ต้องมีราคาที่จะต้องจ่ายซึ่งถ้าคุณต้องการโช้คที่ใช้ดีระดับเนี้ยถ้าเป็นโช้คนอกคุณจะต้องใช้เงินประมาณสัก หกหมื่น กว่าบาท เจ็ดหมื่น
อ่า
กว่าบาทอันเนี้ยคือย่อมเยาลงมาอีก สองหมื่น คุณได้โช้คใน weight ที่การใช้งานใกล้เคียงกัน Profender บอกว่าเดี๋ยวขอเก็บรายละเอียด detail ต่างๆอีกเล็กเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอันนี้คือต้องบอกอย่างว่าโช้คตัวนี้เป็นตัวทดสอบนะยังไม่
ครับ ใช่ ใช่ครับ
final
อย่างอย่างอย่าง
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เฮียนองบอกแล้วว่าจะต้องไปเก็บ detail รายละเอียดของโช้คอีกเล็กน้อยก่อนที่จะผลิตออกมาขายฝากผลิตภัณฑ์ดีๆไว้ด้วยครับ Profender อย่างนี้วันนี้เต็มอิ่มนะครับขอบคุณพี่ชัยมากๆใช่
โอ้อิ่ม อิ่มจริง
นะฮะก็เดี๋ยวมีรถรุ่นไหนมาทดสอบกันอีกในรอบหน้าเราก็จะทำคลิปอัปเดตอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับประมาณสัก
ก็ ต้องครับ ถูกต้องครับ
ห้าหก เดือน เราก็จะมาเยี่ยมชมโรงงาน Profender
เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่อยๆครับที่ออกมาก็พี่ดีมก็ต้องมาเนี่ยแหละครับมา
นะใช่ ใช่
test มาคุยกันอ่า
ใช่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับจะแต่งรถที่เป็น Racespec อยากจะเปลี่ยนโช้ค Profender
นึกถึงโชค นึกถึง Profender อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ